ต้องขอเสียงหน่อยแล้ว
เวลาที่เจอเรื่องเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่างก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี
เสียงดีมาก
ก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นแหละสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน Your smile จะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile
โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติดยิ้มเธอเป็นฝังในความคิดขโมยใจไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำให้โลกที่วุ่นวายหยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นหวั่นไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจ Because I love your smile
จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตามที่ดีที่ยิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่ออยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นแหละสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มาช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน Your smile เธอเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile มาแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉัน ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิ Your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile
เอาขอเสียงกับแดนเซอร์สองคนกันเร็ว ไป แล้วก็ขอเสียงกับจูเนียร์ด้วยครับ เดี๋ยว
ทักทายแบบญี่ปุ่น
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่น แอฟริกาใต้ น้องเข้าใจผิด
ครับ
วันนี้พี่คิดว่าพี่จะเอาน้องมาช่วยพี่
ครับผม แต่ว่าพี่ช่วยน้องแทน
ใช่ไง เออแค่
ครับ
แค่ที่จะช่วยพี่นิดนึงเนาะ
ช่วยกันไงเราวันนี้เรามาช่วยกันกระทันหันมากเลยบอกเมื่อวาน
เออ พี่ ใช่
ชวนไปเที่ยวเฮ้ยจูเนียร์ว่างไหมชวนไปเที่ยว
ฮะ
บอกไปเที่ยวไหนครับพี่ หลอกหลอกมางานไง
อ๋อ ใช่
โอเคครับมุกนี้ถือว่าไม่ได้เตรียมกัน
ใช่ ไม่หรอกก็คือเอาน้องมาช่วย
ครับ
พี่กินน้ำกันแป๊บนึงเอาน้องมาช่วยเพราะว่าเพราะว่ามันก็พยายามหา
ครับ อืม อ่า แค่กินน้ำยังได้เสียงกรี๊ดเลย กินต่อได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เนาะอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับมาเป็นฉบับครับ
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับได้ครับตู้ไปรษณีย์ญี่ปุ่นอยู่ทางนู้นนะฮะ
อ่าโปรดติดสแตมป์ด้วยครับสแตมป์สแตมป์สแตมป์มาติดสแตมป์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ๋อครับครับครับ
โอเค
ไม่หรอกพอดีว่าจ้าขอบคุณครับอาแจ้เจ็บคอครับขอบคุณครับ
ครับผม รักนะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ามาขอบคุณครับ
แต่
จ้าครับขอบคุณครับฝากด้วย
<laughs> ขอขอบคุณครับผม
อ่า
อ่าจะถามพี่ริทเรื่องทรงผมอยู่พอดีเลยเราพูดจบไปหรือยัง
ขอบคุณครับยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กันท้ายท้ายท้ายเพลงเนาะนะจ๊ะเวลาเราน้อยขอบคุณครับ
ยังเอาเอาขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อ่าอ่าอ่า
จ้าขอบคุณครับขอบคุณฮะเดี๋ยวให้กันท้ายท้ายงานเนาะเวลาเราน้อยฮะโอเค
ครับผม เมื่อกี้ตอนตอนร้องเพลง I Love Your Smile
ฮะ
สังเกตว่าไอ้ตรงนี้ของพี่มันเด้งมากเลยตรงเนี้ย
มันเป็นปอยหวานที่
ปล่อยว่ะ
ใช่
นี่ตั้งใจไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจเลยเหรอ
ตอนแรกเขาจะรวบหมดพี่ว่าจุด
เออ ทำไม
พี่ขอปอยหวานนี้ไว้ มันเป็นมันเป็นเสน่ห์นะเห็นไหมในนี้ไม่มีใครทำได้แบบพี่
อ่า
ส่วนใหญ่รวบก็รวบหมดนี่เป็นปอยหวานเสน่ห์ของพี่ มันเป็นสไตล์
ครับผม
ไม่เดี๋ยววันนี้คือทีมงานของเราคือ ไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่จะพาน้องพูดเรื่องประเทศญี่ปุ่นเคยไปญี่ปุ่นเปล่า
เคยครับ
ในที่นี้ใครเคยไปญี่ปุ่นบ้างครับขอยกมือหน่อยเลยฮะ ไม่นับไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ ขอไปแบบไปที่ตัวไปอะฮะมีอาแสดงตัวนิดนึงไม่ค่อยมีใครเคยไปโอเคดีแล้วลิศจะพูดให้ฟังลิศไปญี่ปุ่นมาแล้วในชีวิตของลิศนะ
โอ้โหนับไปท่วนเลย
ครั้งเดียว
<laughs>
ไม่คือไปไปญี่ปุ่นจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อ่า ครับ
คือตอนที่ลิศไปเนี่ยเขาก็จะมีแบบก็ลังเลแบบเขาจะประกาศยกเลิกวีซ่าอะไรเงี้ยลิศก็ไม่รู้เรื่องว่าตกลงจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกอะไรเงี้ย
อืม
เออสุดท้ายลิศก็เออทำวีซ่าไปเถอะ
ครับ
ใช่ก็ไปทำวีซ่าแบบต้องโดดลงโดดเรียนข้าบบ่ายไปทำวีซ่าเพื่อที่จะไปญี่ปุ่นให้ได้เพราะว่าเราจองตั๋วใกล้ๆเวลาไงอืมเสร็จปุ๊บ
อ่า
พอไปถึงพอไปถึงบินลงลงลงญี่ปุ่นปุ๊บแค่นั้นแหละได้วีซ่ามาเรียบร้อยแล้ว
ทำไมฮะ
ก็ใช้วีซ่าปกติ
อ่า
พอมันพอคิวเราเสร็จปุ๊บแค่นั้นแหละ
ครับ
มันปิดบูธวีซ่าแล้วมันก็ไม่ต้องใช้อีกเลย
อ้าว เอาแล้วที่เราทำมา
ก็ใช้เป็นคนสุดท้ายไง
เออ <laughs> จริงเหรอที่พี่โอ้โห
จริง คือแต่ก็รู้สึกดีว่าเอออย่างน้อยชีวิตหนึ่งได้ทำวีซ่าไปญี่ปุ่น
ครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ทำแล้ว
เขาไม่ต้องทำแล้วเขาไปเลยไปง่ายมากซื้อตั๋วเครื่องบินอยากบินก็บินไปเลย
อื ม ครับ
ใช่ จริงๆนะครับก็วางแผนเหมือนกันว่าอยากจะไปอีกรอบหนึ่งวันนี้เลยมาหาโปรโมชั่น ไปกับป้า ไป
ไปไหมฮะ
เอ่อ ลิว่าป้าไม่ควรไม่ไม่ต้องไปญี่ปุ่นหรอก ลิจะพาป้าไปจีมเสียบัวบัวหิมะ
เอามาทำอะไรพี่
ปวดข้อปวดเข่า อย่างเงี้ยอันนี้จะหายไว รอเล่น ใช่ เออก็คือตอนนี้มันสะดวกสบายมากญี่ปุ่นตอนนี้คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้วีซ่าเข้าทราบแล้วเนาะทุกคน
ใช่
ทราบแล้วใช่ไหมฮะแล้วไปไหม อืม ขอตังค์ด้วย โทษนะครับนี่ไม่ใช่ชาเขียวนะครับจะพาไปยกแก๊งขนาดนี้ ก็ใครจะไปก็ไปได้ไปดูโปรโมชั่นในงานมีเยอะแยะเขามีโซนโซนญี่ปุ่นอยู่ข้างในนู้นไปหาเอาจะมีป้ายอะไรนะ
อืม ครับ
เจ เอ็น ที โอ ติดอยู่
ใช่ครับ
เข้าไปดูเลยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายซึ่งริทได้ขูดรีดกับพี่ทีมงานเรียบร้อยแล้วว่าเก็บโปรโมชั่นนี้ให้ริทด้วยนะครับริทจะเอาริทจะเอาไปญี่ปุ่นนะฮะอ่าอืมเดี๋ยวรอบหน้า
อืม ครับ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังอีก
โอ้
ยังไม่หมดประสบการณ์ที่เยอะ
อ๋อไปกี่วันเนี่ยที่ไปมาไปกี่วันพี่
ห้าวัน
ห้าวันประสบการณ์เยอะเลย
เยอะมากใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังรอบหน้าเพลงต่อไปที่เราจะร้องกันเสียงเริ่มไปทุกทีแล้วนะฮะอืมช่วยร้องด้วยนะจูเนียร์ช่วยร้องด้วยนะ
ครับผม ครับ อ่า ได้ครับ
กับเพลงนี้เลยฮะ
ครับ
ชอบก็จีบครับ